สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมเพชร channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆแล้วก็ สำหรับ ใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับยางรถนะครับยางรถยนต์หรือว่ายางมอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีการดูปีนะครับ ว่าเป็นยางเก่าหรือยางใหม่นะครับ ว่าเวลาที่เราจะไปเปลี่ยนยางตามร้าน แล้วเราจะดูยังไงว่าเป็นยางใหม่นะครับ บางทีช่างเขา อาจจะบอกว่าเป็นยางใหม่ แต่เราไม่รู้นะครับว่าจะดูแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับว่าเป็นยางใหม่ปีของปีไหนปีไหนนะครับ วิธีการดูนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ ให้เรา เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า ตามขอบล้อนะครับ มันจะมีที่เขาประทับตาอยู่นะครับ นี่ฮะเขาจะประทับตาอยู่ จะเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ จะเป็นตัวเลขสี่ตัว ที่มันจะเป็น วงวงที่เขาประทับไว้นะครับ นี่ฮะมันจะมีเลข ภาษาอังกฤษนำหน้านะครับ แล้วก็จะตามด้วยตัวเลขสี่ สี่ตัวนะครับ ที่เส้นนี้ก็จะมีเลข เดี๋ยวนะฮะภาพมันไม่ชัด เป็นเลขสาม หกสองศูนย์นะครับ วิธีการดูนะครับว่ายาง ใหม่หรือยางเก่าก็คือ อ่าอันนี้เป็นยาง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ซึ่งถือว่าเป็นยางใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าใหม่จริงๆก็ปีนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องประทับตาข้างหลังว่า สองสอง นะครับ อันนี้ สองศูนย์ นะครับ สามหก ด้านหน้านี่ก็คือ อสัปดาห์ที่เขาผลิตนะครับ ผลิตในสัปดาห์ที่ สามสิบหก นะครับหนึ่งปีมี ห้าสิบสอง สัปดาห์นะครับ อันนี้ เขาผลิตในสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิธีการดูแล้วก็จำแค่นี้นะครับว่า สอง ตัวหน้า คือสัปดาห์ที่เขาผลิต สอง ตัวหลังนั่นคือปีพศนะครับเนี่ยฮะวิธีการดูก็ไม่ยากครับสำหรับเวลาที่ท่านใดจะไปเปลี่ยนยางนะครับ เวลาช่างเขาบอกว่านี่ยางใหม่ยางใหม่นะครับ แต่เราเอ่อไม่มั่นใจเราก็ไปขอดูแล้วก็เช็คดูได้นะครับ นี่ฮะ เวลาเราใช้รถใช้ ถนนเราก็อยากจะ ได้ยางใหม่ๆ แล้วก็ได้ ของที่มันมีคุณภาพนะครับ เวลาที่เราไปเปลี่ยนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียรู้ช่างนะครับ เวลาที่ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ เราขอไปดูได้เลยนะครับเนี่ยวิธีการดูก็เท่านี้นะครับ สังเกตไปที่วงล้อแล้วเขาจะมีประทับอยู่ครับ มีตาประทับ เนี่ยเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม